อืม นี่จ้าทอดเสร็จแล้วนะจ๊ะกรอบกรอบ กรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะนี่ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำขนมฝักบัวนะคะขนมฝักบัวเนาะ ส่วนผสมของแป้งของเราก็จะมี แป้งสาลีนะคะแป้งเค้กเนาะ แป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะคะแป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวนี่จะปริมาณเท่ากันเนาะ ครึ่งหนึ่งของอ ปริมาณแป้งสาลีแล้วก็กะทินะคะแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บเดี๋ยวเราจะมาตวงแป้งกันก่อนเลย นี่เราจะจะกะเอานะคะแล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าก่อนนะคะ แป้งข้าวเจ้าก็ประมาณนี้นะคะ ครึ่งถ้วย แล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะคะ ปริมาณเท่ากับแป้งข้าวเจ้านะคะครึ่งถ้วยเหมือนกัน ครึ่งถ้วย อันนี้แป้งสาลีนะคะแป้งเค้กนี่ อันนี้ของเราก็จะใส่แบบหนึ่งถ้วยเต็มๆนะคะ หนึ่งถ้วยเต็มๆเราจะใช้ถ้วยอันนี้ตวงนะคะ ถ้าใครช่วยใช้ถ้วยแบบไหนตวงก็คือใช้ถ้วยแบบนั้นนะคะตวง นี่ ก็คือหนึ่งถ้วยนะคะ ใส่เข้าไป แป้งมันนะคะแป้งมันเราจะใส่ไป ประมาณ ประมาณหนึ่งช้อนชาเออหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะประมาณนี้นะคะเราจะใส่แป้งมันลงไปด้วยนิดหน่อย แล้วก็คนแป้งให้เข้ากันนะคะ ก็จะใส่ <coughs> น้ำตาลทรายไปสักประมาณ หนึ่งถ้วยก่อนนะคะ หนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บอีกประมาณ หนึ่งถ้วยนะคะน้ำตาลปี๊บหนึ่งถ้วย ความหวานกะเอานะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยเพิ่มรสได้เนาะ เพราะว่า เราจะ กะกะเอานะคะส่วนผสมไม่ได้เป๊ะมากนะก็กะเอาตามชอบเลย แล้วก็ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานิดหน่อย จากนั้นเราก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คือใส่ทั้งกระป๋องไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป น้ำที่เราล้างจากกระป๋องกะทิเนี่ยค่ะ ปริมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เหมือนกัน แล้วก็คนให้ เพิ่มน้ำตาลอ้อยไปอีกประมาณ ครึ่งถ้วยนะคะ ชอบหวาน นี่พอละ เพิ่มน้ำตาลอ้อยไปอีกประมาณนิดหน่อย ประมาณสองช้อนโต๊ะ หนืดไปนะคะ เพิ่มน้ำลงไปอีกนะ สองร้อยมิลลิลิตร ไปก่อน เราไม่มีใบเตยเราจะเพิ่มสีเขียวลงไปนะคะ เพื่อสีสันลงไปนิดหน่อย แทนใบเตยนะคะ เรามีกลิ่นใบเตยด้วย เดี๋ยวเพิ่มกลิ่นลงกลิ่นใบเตย <coughs> กลิ่นใบเตยลงไปนะคะ แป้งก็จะได้ประมาณนี้ คนไปเรื่อยๆแบบจนน้ำตาลแบบละลายนะคะ นี่นะคะ เราจะกรองแป้งนะคะ ให้เนียนแล้วเราก็พักแป้งทิ้งไว้นะคะ เราทำตอนเช้าเดี๋ยวเราจะมาทอดตอนเย็นนะคะ ใครจะ พักค้างคืนก็ได้เนาะ อันนี้เราทำไว้ตอนเช้า แล้วตอนเย็นเดี๋ยวเราจะมาทอดนะคะ พักแป้งทิ้งไว้ก่อน นะคะ เราจะมาเริ่มทอดกันเลย จ้าเราจะหยอดใส่ ใส่พิมพ์เล็กก่อน อืม ใส่ ไฟแรงไป ลองดูพิมพ์เล็ก เดี๋ยวเราจะมาใส่อันใหญ่นะคะ ลองดู ลองดู อืม อันเล็กไม่ต้องแล้วมั้ง ใส่ หน้าตาไม่สวยแต่ว่า รสชาติอร่อยมาก เป็นแบบนี้เราก็ตักออกนะคะ เนี่ย ถ้าเป็นเศษๆมันตักเศษออกก่อนนะคะ อันนี้เราเพิ่มแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าไปนะคะ เมื่อกี้เหลวไป นี่ลองดูว่าอันนี้มันจะโอเคไหม อันนี้เราไม่ได้พักแป้งข้ามคืนนะ ถ้าไม่โอเคเดี๋ยวเราจะลองพักแป้งข้ามคืน เดี๋ยวเราจะลอง พักแป้งข้ามคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทอดต่อนะคะ เมื่อกี้แป้งมันเหลวไปนิดนึง ชิม อืม อร่อยมาก หน้าตาไม่สวยแต่อร่อย อืม อันนี้ชุดนี้นะคะ จะหมักแป้งไว้ค้างคืนนะ อันนี้ค้างคืนหนึ่งคืนนะคะ แล้วเราเอามาทอด ชอบกรอบๆก็บางๆนะคะ ถ้าชอบนุ่มๆก็หนาๆหน่อยเนาะ ชอบนุ่มๆก็ใส่แป้งหนาๆนะคะ ถ้าชอบกรอบๆก็ใส่แป้งบางๆนะคะ นี่เราก็จะแบบ เกลี่ยน้ำมันให้มันท่วมแบบนี้นะคะ ก็กลับด้าน เขาก็จะแบบพองๆ ก็ถ้าหมักแป้งไว้หนึ่งคืนเขาก็จะแป้งก็จะนุ่มขึ้นนะคะ นี่ แป้งเขาก็จะนุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นุ่มๆตรงกลางแล้วก็กรอบๆด้านนอก กลับไปกลับมา เนี่ยอันนี้คือสุกแล้วนะคะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลย สะเด็ดน้ำมันนะคะ นะคะ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันแบบนี้เนาะ เขาก็จะแบบ อันนี้บางๆ แป้งบางนะคะ ก็จะกรอบๆนอกนุ่มใน อันนี้แป้งหนาหน่อยนะคะ ก็จะแบบ <laughs> ไหม้ไปนิดนึง ชอบแบบบางๆนะคะ นี่เราจะทำแบบบางๆ ชอบกรอบๆ นี่จ้า ทอดเสร็จแล้วนะจ๊ะ กรอบๆ กรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะ นี่